สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมที่ได้ชมคลิปตอนที่ผมเปิดกล่องแอร์โซลาร์เซลล์คงจะเห็นอาการผมว่าตื่นเต้นแค่ไหน แต่ว่าในวันนี้อาการตื่นเต้นของผมคงจะพุ่งขึ้นไปสู่จุดสูงสุดครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะได้ ลองใช้งานแอร์โซลาร์เซลล์เป็นครั้งแรก เท่าที่ผมดูวิธีการติดตั้งขั้นตอนต่างๆในคู่มือพบว่าก็ติดตั้งง่ายเหมือนกับแอร์ธรรมดาทั่วไป ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็อยากจะลองติดตั้งเองนะครับ แต่มีข้อกังวลอยู่ข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการรับประกัน ผมจึงโทรไปถามทางเจ้าหน้าที่ของ kukuair DC Solar Air ผมถามว่าถ้าหากผม ติดตั้งด้วยตัวเอง การรับประกันจะมีผลกระทบหรือไม่ ทางเจ้าหน้าที่บอกผมมาว่า ถ้าผมทำตามในคู่มือ และไม่ได้มีเจตนาทำของเสียหาย มีภาพมีวิดีโอเป็นหลักฐาน เขาก็ยังคงดูแลให้เหมือนเดิมนะครับ การรับประกันก็เหมือนเดิมทุกประการ ด้วยเครื่องมือที่พอมีอยู่บ้าง ถึงแม้ไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนช่างแอร์ แต่ผมเชื่อว่าผมน่าจะเอาตัวรอดได้ สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ชมคลิปแรกอาจจะอยากทราบสเปคของแอร์ตัวนี้นะครับ แอร์ตัวนี้เป็นขนาด 24,000 BTU แอร์มีการทำงานแบบ 2 ระบบครับ คือเอาไฟหลวงเข้าไปได้ด้วย ในช่วงที่แดดอ่อนแดดน้อยๆ ก็จะเอาไฟหลวงไปผสม สเปคของแผงโซลาร์เซลล์เป็นแบบ mono half cell กำลังต่อแผ่น 450 วัตต์ ราคารวมแผงโซลาร์เซลล์จำนวน 6 แผ่นคือ 74,500 บาท ที่บ้านผมมีช่องสำหรับต่อท่อแอร์ออกไปภายนอกอยู่แล้ว จึงทำให้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าไม่ต้องเจาะผนัง ผมจึงใช้เส้นผ่าศูนย์กลางท่ออ้างอิง แล้วลากออกมาให้ได้ตรงตำแหน่ง plate สำหรับเอาแอร์ไปเกาะ จากนั้นทำการ เจาะรูยึด plate ผมเจาะรูฝังพุกจำนวน 6 ตัว เมื่อติดแผ่น plate แล้วผมทำการเช็คระดับน้ำอีกทีหนึ่ง เพราะว่าในระหว่างที่เราเจาะสว่าน สว่านมีโอกาสที่จะลื่นไถลออกนอก center ได้ ถ้า plate มีการเอียงก็จะทำให้ น้ำมีโอกาสที่จะรั่วซึม จากนั้นก็นำแอร์ขึ้นไปติดตั้งโดยการเกี่ยวจากส่วนด้านบนก่อน ขั้นตอนนี้ต้องมีผู้ช่วยนะครับถ้าคนเดียวไม่สามารถยกแอร์ขึ้นไปได้ หรือยกขึ้นไปได้ก็อันตรายมาก ถ้าหลุดมือก็จะทำให้ตกลงมาเสียหาย และตัวเราก็จะได้รับบาดเจ็บด้วย สอดสายไฟและท่อน้ำยาเข้าไปในรู ที่โผล่ไปผนังนอกบ้านเสียก่อนนะครับ จากนั้นจึงนำเอาตัวแอร์ไปเกี่ยวกับส่วนของ plate ที่อยู่ด้านบน และก็กดส่วนด้านล่างนะครับ เราจะได้ยินเสียงล็อกดังกลึก ตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีการล็อกแน่นสนิท ท่านผู้ชมครับ วิดีโอนี้ผมไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อมีเจตนาที่จะให้ทุกท่านดูแล้วก็ไปติดตั้งแอร์กันด้วยตัวเอง เราจะต้องใช้ช่างแอร์นะครับ แต่ว่ากรณีของผมนั้น ผมได้ผ่านงานโรงงานที่ผลิตอุปกรณ์ที่ใช้งานแอร์ก็พอรู้วิธีการติดตั้งแอร์อยู่บ้าง และก็อีกอย่างหนึ่งผมศึกษาดูคู่มือก็ไม่ได้ยากนะครับ ติดตั้งเหมือนแอร์ธรรมดาทั่วไป จึงได้โทรไปขอคำแนะนำคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่เทคนิคของบริษัทคูคู DC Solar Air เขาจึงอนุญาตให้ทำได้นะครับ เนื่องจากผมไม่มีชุดอุปกรณ์ตัดท่อและอุปกรณ์บานปลายท่อ ผมจึงทำการม้วนท่อน้ำยาส่วนเกินแอบเอาไว้ข้างหลังนะครับ ระหว่างที่เครื่องแว็กทำการดูดเอาอากาศออกจากในระบบท่อและคอยเย็นอยู่นั้น ผมทำการติดตั้งสวิตช์โซลาร์เซลล์หรือที่เรียกว่า Isolate Switch ในการต่อสายนั้นจะต้องทำก่อนที่จะต่อแผงโซลาร์เซลล์เพราะว่าถ้าเราต่อแผงโซลาร์เซลล์ครบจำนวน 6 แผ่น มันจะมีไฟออกมาที่ปลายสาย ถ้าเราเผลอไปสัมผัสขั้วบวกและลบพร้อมกัน มันจะดูดเราอย่างเจ็บปวดมากและมีอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว จุดการต่อสวิตช์สายแดงซึ่งเป็นขั้วบวกมาจากแผงโซลาร์เซลล์จะมาเข้าสวิตช์ที่ตำแหน่งหมายเลข 5 และออกที่ตำแหน่งหมายเลข 6 ส่วนสายลบนั้นมาเข้าที่ขั้วหมายเลข 7 ออกที่ตำแหน่งหมายเลข 8
เรียบร้อยสวยงาม
เมื่อตรวจดูเข็มของแวคกัมแล้วไม่พบว่ามีการรั่วของท่อและจุดต่อ จึงทำการเปิดวาล์วปล่อยน้ำยาแอร์ผมต่อสายไฟ 220 โวลต์เข้าที่จุดต่อ L และ N สายเส้นนี้ก็คือสายที่มาจากเบรกเกอร์ในตัวบ้าน ตอนนี้ยังไม่มีไฟนะครับ ผมสับเบรกเกอร์ลงก่อนแล้ว จากนั้นก็ต่อสายดิน อันนี้เป็นแผ่นที่1นะครับ ผมจะเอาสาย ลบนะมาต่อ ขั้ว ลบของแผ่นที่1นะครับ แล้วก็ อันนี้คือสายบวกของ แผ่นที่1นะครับ ผมก็มาต่อสายลบของแผ่นที่2ทำแบบนี้จนครบทั้ง6แผ่น ที่แผ่นสุดท้ายแผ่นที่6เราจะเหลือ ปลาย1ข้างจากแผ่นที่6นะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันจะเป็นปลายแหลม เราเรียกตัวนี้ว่าเป็นตัวผู้นะครับ พร้อมกับจะเห็น ขอบที่เป็นสีแดงมันคือคู่บวกนะครับ ก็เอามาเสียบกับสายบวกที่จะ ต่อไปที่แอร์ได้เลยนะครับ สาย PV ที่แถมให้มาในกล่อง 20 เมตรก็ยาวเพียงพอ ทำให้ผมไม่ต้องไปซื้อสายเพิ่มแต่อย่างใดครับ ผมเช็คขั้วว่าผมต่อสลับบวกลบหรือไม่ด้วยแคลมมิเตอร์ตั้งไปที่ DC โวลต์ และพบว่าต่อถูกต้องนะครับ ไม่ได้สลับบวกลบ อ่านค่าแรงดันรวมได้ 268 โวลต์ ซึ่งถ้าหารด้วย 6 ก็จะอยู่ที่แผ่นละ 44.71 ซึ่งผมโอเคครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์วางไว้ชั่วคราวบนพื้นที่ไม่ได้หันองศามุมอะไรให้ถูกต้อง และวันนี้ก็มีฝนตกเป็นช่วงๆด้วยครับ เอาแผงโซลาร์เซลล์ล้วนๆเข้านะครับ ไม่เอาไฟ AC เข้าไปเลยนะครับ เบรกเกอร์อยู่ในสภาวะปิดอยู่ครับ นี่วินาทีสำคัญ วินาทีสำคัญ โอ้ติด ติดนี่ตัวเลขขึ้นแล้วติด คือผมไม่ได้คาดหวังว่าจะติดนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ มีฝนตกลงมา แล้วก็ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่นะครับ ก็เลยคิดว่าแสงอ่อนๆอย่างนี้มีลุ้นว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ แต่ตอนนี้เปิดติดแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า แอร์เปิดติดแล้วจะเย็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขณะนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียส ดูว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆลดลงมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้แอร์ ทำงานแล้วครับ ตอนนี้เมื่อเวลาผ่านไป ประมาณ 20 นาที อุณหภูมิจะเป็นอย่างไรครับนี่อุณหภูมิห้อง จะเห็นว่าลดลงเหลือประมาณ 25 องศานะครับ ตามที่ตั้งเอาไว้ที่แอร์เลย ถือว่าโอเคนะครับ แบบนี้คือผม happy เวลาประมาณ เกือบ 4 โมงนะครับ ตอนนี้กระแสจากไฟโซลาร์เซลล์อ่านได้ประมาณ 3 แอมป์ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงโพล้เพล้ช่วงตอนเย็นผลิตไฟได้เท่านั้นเอง หรืออีกเหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ อุณหภูมิภายในห้องเย็นได้ที่ถึงจุดที่ตั้งเอาไว้ แอร์ก็เลยเดินด้วยกำลังไฟฟ้าต่ำๆในลักษณะที่คล้ายๆเดินเบา ผมเอา CT หรือตัววัด แอมป์มาคล้องที่สาย L ของไฟที่มาจากเบรกเกอร์ซึ่งเป็นไฟ 220 เพื่อที่จะได้ทำการวัดกำลังไฟฟ้านะครับ เพราะว่าในช่วงที่ไม่ได้ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ผมอยากจะรู้ว่าใช้ไฟ เป็นไฟหลวงเนี่ยที่กี่วัตต์กี่แอมป์อันนี้คือไฟหลวง แต่จะเห็นว่าวัตต์นั้นยังไม่ขึ้น วัตต์ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ เฮิร์ตขึ้น 50 ข้อสังเกตของผมในตอนเย็นๆ ตอนที่แสงแดดอ่อนๆ แอร์เขาจะลด ความเร็วของคอมเพรสเซอร์ลงมา แต่ว่าภายในบ้านเนี่ยลมที่ออกมายังรู้สึกเย็นอยู่ เพราะว่าอุณหภูมิภายนอกบ้านเวลาไม่มีแดดมันก็ลดลงไปด้วย ผมปิดโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้เหลือไฟจากการไฟฟ้าล้วนๆนะ ตอนนี้ ประมาณ 1.1 กินไฟที่เป็นไฟหลวงอยู่ที่ประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ ตอนดึกเวลาประมาณ 1 ทุ่ม ผมเดินไปดูวัตต์มิเตอร์อีกทีหนึ่ง พบว่าตอนนี้แอร์ดึงกระแสอยู่ที่ 2 แอมป์ หรือประมาณ 460 วัตต์ สาเหตุที่แอร์ดึงกระแสน้อยลง ผมคิดว่าตอนนี้ห้องเย็นได้ที่แอร์จึงไม่ได้ใช้กำลังไฟฟ้าเหมือนตอนที่เริ่มสตาร์ทใหม่ๆ แอร์เครื่องนี้มีโหมดประหยัดพลังงานด้วยครับ ที่รีโมทจะมีสัญลักษณ์เป็นรูป ปลั๊กไฟอยู่ ถ้าผมกด ที่ตัวแอร์สัญลักษณ์ของปลั๊กไฟจะเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีเขียว หมายถึงว่าตอนนี้แอร์อยู่ในโหมดประหยัดพลังงาน เพื่อที่จะเน้นประหยัดค่าไฟนั่นเองครับ เห็นแอร์ทำงานได้แบบนี้ทำความเย็นได้ขนาดนี้ วันนี้ผมก็หายเหนื่อยแล้วครับ ข้อสังเกตของผมเมื่อ เวลาที่เราเปิดโหมดประหยัดพลังงาน ความเย็นในห้องมันจะไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนแบบปกตินะครับเพราะว่าในช่วงที่มีแดดอ่อนเนี่ยเราไปจำกัด การเอาไฟหลวงมาเติมในปริมาณเท่าที่จำเป็นนะครับจึงทำให้ห้องนั้นไม่ได้เย็นสม่ำเสมอ แต่มีวิธีแก้ถ้าลองปรับ ความเย็นให้อยู่ที่ 24 องศา พอเวลามีแดดอ่อน ความเย็นที่สะสมอยู่ในห้องมันก็ไปชดเชยในช่วงนั้นทำให้เรารู้สึกเย็นสบายเหมือนปกติแอร์เครื่องนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับเราสามารถที่จะสั่งงาน ทางโทรศัพท์มือถือและนอกจากนั้นยังเก็บบันทึกค่าการใช้ไฟต่างๆเป็นรายวันรายเดือนแล้วก็รายปีและเรายังสามารถที่จะดูเป็นแบบเรียลไทม์ว่าตอนนี้ แอร์กำลังใช้ไฟจากส่วนไหนอยู่ใช้ไฟบ้านกี่วัตต์ใช้ไฟโซลาร์เซลล์กี่วัตต์นะครับให้ผมได้ใช้แอร์ไปสักระยะหนึ่งและผมจะเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ดูว่าจุดคุ้มทุนที่ผมคำนวณเอาไว้ตอน EP 1 นั้น มันตรงกันหรือเปล่านะครับมันคลาดเคลื่อนไปมากน้อยแค่ไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ